สวัสดีครับผมก็กลับมาเจอกันอีกแล้วสำหรับคนตื่นดูบอลนะผม เดี๋ยววันนี้เรามาสรุปผลการแข่งขันของคู่คืนวันอาทิตย์กันนะผมว่า ผลการแข่งขันและตารางคะแนนนะผม ก่อนอื่นขอฝาก แคมเปญสำหรับมอเตอร์โชว์นะผมของค่าย OMODA and JAECOO นะผมท่านใดที่กำลังมองหารถยนต์ใช้งานอีกหนึ่งทางเลือกครับ รถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต้องการ เข้างานมอเตอร์โชว์ทักทายเราครับเรามีบัตรให้ท่านนะครับผมเพื่อเข้าชมงานและเลือกซื้อรถนะผมของ OMODA and JAECOO ของเรามีให้เลือกทั้งหมด สาม รุ่นนะครับผมรุ่นแรกเลย OMODA ซี ไฟว์ นะครับรถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็น เอส ยู วี นะครับผมและรุ่นที่สองนะครับผม Jaecoo หก รถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันแต่เป็น Off-road นะครับผมสไตล์ Boxy นะครับ อีกหนึ่งทางเลือกครับ พี เอช อี วี Jaecoo เจ็ด จองสิทธิ์นะครับผมสำหรับลูกค้าที่สนใจ Plug-in Hybrid นะครับผมวิ่งสูงสุด หนึ่งพันสามร้อย กิโล up up นะครับผมท่านใดกำลังมองหาทักทายได้ครับเรามีบัตรเข้าชมงานงานเริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก มีนาคมถึงวันที่ หก เมษายนนะครับผม Challenger หนึ่งถึง Challenger สามนะครับผมท่านใดสนใจก็ทักทายได้ครับ ก็เดี๋ยวเรามาสรุปผลการแข่งขันของเมื่อคืนนะครับผมคู่แรกเลยนะครับผมสองทุ่มครึ่งอาร์เซนอลเปิดบ้านเจอการมาเยือนของเชลซีนะครับเป็นอาร์เซนอลครับเก็บชัยชนะในบ้านได้หนึ่งต่อศูนย์เหนือเชลซีนะครับผมคู่ที่สองนะครับเวลาเดียวกันครับ ฟูแล่มเปิดบ้านชนะสเปอร์นะครับผม สองศูนย์ และคู่ดึกนะครับผม เลสเตอร์เปิดบ้านพ่ายแมนยูไนเต็ดสามต่อศูนย์นะครับผมก็เป็นผลการแข่งขันที่ทำให้ตารางคะแนนมีการขยับขึ้นมาเพิ่มเติมนะผมจากเดิมนะครับ ตอนนี้ตารางคะแนนนะครับผมอาร์เซนอ่าลิเวอร์พูลครับโทษทีครับลิเวอร์พูลอันดับที่หนึ่งแข่งยี่สิบเก้านัดมีเจ็ดสิบคะแนนอันดับที่สองอาร์เซนอลแข่งยี่สิบเก้านัดมีห้าสิบแปดคะแนนนะครับผมตามหลังลิเวอร์พูลอยู่สิบสองคะแนนนะผมแข่งเท่ากันอันดับที่สาม มีอยู่ ห้าสิบสี่คะแนนเป็นฟอเรสต์นะครับเหนือความคาดหมายนะครับผม อันดับที่สี่ เป็นเชลซีสี่สิบ เก้าคะแนนอันดับที่ห้าเป็นแมนซิตี้นะครับผม มีสี่สิบแปดคะแนนไล่ตามกันหนึ่งคะแนนนะครับผมและท้ายตารางเลยนะครับผมอันดับที่ ยี่สิบนะครับผมเซาท์แฮมป์ตันนะครับผมแข่งยี่สิบเก้านัดมีเก้าคะแนนตามมาด้วยเลสเตอร์สิบเก้า มีสิบเจ็ดคะแนนและอิปสวิชทาวน์สิบเก้า ยี่สิบเก้ามีสิบเจ็ดคะแนนเช่นกันนะครับและก็ยินดีกับ ผู้ที่ได้แชมป์นะผมคาราบาวครับเมื่อคืนนะครับผม ก็ต้องบอกเลยว่าฟุตบอลค่อนข้างจะสนุกนะผม เป็น ทีมแชมป์นะผมนิวคาสเซิลนะครับ ที่ทำผลงานได้ดีกว่าตั้งแต่ครึ่งแรกและครึ่งหลังเลยนะครับผมมีการเปิดบุก นะครับผมวางแผนมาได้ดีนะครับผมเก็บชัยชนะ เหนือลิเวอร์พูลสองต่อหนึ่งนะครับผม ทำให้ เป็น the winner ของฤดูกาลนี้นะครับผม ก็ ไล่มาแต่ละปีนะครับก็ถือว่าค่อนข้างจะสนุกนะครับผม ก็ยินดีกับแชมป์ด้วยนะครับส่วนรองแชมป์ก็ลุ้นต่อครับกับแชมป์ พรีเมียร์ลีก แล้วเจอกันครับสวัสดีครับ